ถักหูทำสายกระเป๋านะคะ ถักโซ่ไป 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 พอได้ 11 ถัก X แทงเข็มลงตรงหลักที่2นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ถัก X กลับไปทุกหลักเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 10 หลัก แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดเชือกไว้ยาวๆเลยนะคะ เราจะเอาไว้เย็บกัน ถักแบบนี้2ชิ้นนะคะ ไม่ใช่ค่ะ 4 ชิ้น ข้างละ2 ถักแบบนี้ 4 ชิ้นนะคะ พอถักได้ครบทั้ง4ชิ้นแล้วนะคะ ก็เอาเข็มของเรามานะคะ เอามาเย็บเนี่ยค่ะ พับ เอาปลายเขาลงไปแบบนี้นะคะ เอาด้านสวยๆออกนะคะ อันนี้ด้านใน ด้านสวยๆจะเป็นด้านนอก เราก็จะพับ เอาด้านสวยๆออก เสร็จแล้ว เราก็เย็บเขาติดกันนะคะ แบบนี้ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเอากระเป๋าของเรามาเย็บ อันนี้แถวที่1เราจะเย็บตรงแถวที่2นี้นะคะ ประมาณเว้นไว้2หลัก ก็เย็บลงไปเลยนะคะ เย็บให้เขาให้ติดไปเลย อันนี้ก็จะเย็บยากนิดนึง แต่ว่าค่อยๆเย็บดึงเขาให้อยู่นะคะ เย็บตรงนี้ เย็บกลับไปกลับมา หลายๆรอบนะคะสำหรับตรงหูกระเป๋านี้ เพื่อความแน่น นะคะก็เย็บกลับไปกลับมาเลยให้เขาอยู่ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเย็บทั้ง4ด้านเท่ากันเลยนะคะเย็บด้านนี้เสร็จก็มาเย็บด้านนี้ เหมือนกัน แล้วก็ไปเย็บอีกด้านหนึ่งทั้ง2ชิ้นนะคะ พอเราเย็บครบทั้ง4ชิ้นแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาสายกระเป๋า ของเรา มาเกี่ยว เข้ากับตรงหูนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ เกี่ยวเข้าไปทั้ง สองข้างเลย จะได้ออกมาแบบนี้อีกด้านหนึ่งก็ไปใส่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะด้านนี้ พอใส่สายทั้งสองด้านเข้าไปก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ก็เป็นกระเป๋าหิ้วของเราเสร็จแล้ว กระเป๋าหิ้วน่ารักน่ารัก ถักกระเป๋า หิ้วน่ารักแบบนี้นะคะใบนี้หน่อยมีสอนไว้ในห้องเรียนนะคะ สำหรับมือใหม่หรือว่าใครอยากจะถักก็สามารถมาเรียนถักกับหน่อยได้นะคะหรืออยากจะได้สายกระเป๋าก็ทักแชทส่งรูปเข้ามาได้นะคะ